เรื่องรันก็เลยหอมแก้มตุล
อ๋อรัน
เมา อิงฟ้าเธอเคยทำอยู่ในฉากอ่ะ
ทำอะไรอ่ะหมายถึงว่าหอมเลยอะเหรอ อย่าเมาแบบนี้อีกนะ
แล้วหลังจากนั้นในบทเขียนว่าตุลหอมรันคืน
เอาไม่ได้เมาเหรอ
รันทำอะไรเนี่ย งอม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 เมา <laughs> ได้ยัง
ทุลักทุเล
เมื่อย
แล้วทั้งสองกอดกัน
อ๋อมานี่มามานี่มา ไม่เป็นไรนะ
เรียบร้อยค่ะโอเคคัดค่ะผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ